ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคะ คิดถึงเสมอค่ะ แล้วก็ดีใจกับความสำเร็จที่หนูได้รับนะคะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของหนู ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่ทำนะคะ เงินเยอะเหนื่อยน้อย ได้อยู่กับคนดีๆ มีคนรักรอบตัว แล้วก็มีความสุขทุกวันในชีวิตนะคะ ลืมตาหลับตาขอให้มีความสุข ไว้ไม่แน่นะคะ ว่างๆอาทิตย์ไหนอาจจะแวะไปที่ร้าน แต่จำชื่อร้านไม่ได้นะสิ บอกชื่อร้านอีกทีได้ไหมคะ เอ๊ะ หรือในโปรไฟล์มีเดี๋ยวไปดูก็ได้ คิดถึงนะครับ Take care.